วัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับได้เมนูหยังเบาระเบ้อ นี่
อื
ตำบักแตงครับสูตรฝีมือพ่อดำบู๊บ่ได้กินลายมือเลยพี่น้องตำบักแตงใส่บักกอกครับมื้อนี้
ม นี่
แซ่บๆเผ็ดๆจวดๆกับระเบ้อนี่นะคือหยังคือบ่บอกพี่น้อง
น้องไก่
เออทอดหนังไก่ครับนี่กับแกล้ม
แล้วก็อันนี้ก็หมูยอ
แล้วก็ หมูยอห่อใบตองครับนี่ทางช่องเฮามีให้บริการพี่น้องเฮาครับอันนี้เป็นท่อนน้อยพี่น้องเบิ่ง
โอ้ นี่เป็นท่อนหน่อยกัน
อืม แมน เนื้อ
นี
นุ่มๆเลย่ ให้พี่น้องเขาเบิ่งครับ โอ้ยไป
ไป
ครับ หอมเนาะตำบักแตงอืม เอาคำใหญ่ๆให้ระเบ้อ
อืม ตำบักแตงกันเลย
ชิมมึง สูตรฝีมือพ่อดำตำใส่บักกอกครับ
หมู อืม
น้ำนวลอยู่ลุ่ม อืม แกมหนังไก่เบิ่ง
อืม
กรอบทะลุจอ
อืม
สดเลยระเบิดอืม ใส่ทำมักเลนมักเลนหรือว่ามะเขือเครือครับ อืม
อืมเข้ากันเลย
สูตรฝีมือพ่อดำบ่ต้องห่วงครับ
อืม อืม
สดอย่างเดียวมาเลย
แมม
อืม สดมากเฮ้ย ตำมักแตงหน่อยมาเลย
มักแตงหน่อยหรือว่าหลาย
หืม
มักแตงหน่อยหรือว่าหลาย
อืม หลายหน่วย
อยากกินบ่ บ่อิ่ม
อืม ตำมักแตงให้มันสมจักหน่อยครับ ใส่มะกอกสามหน่วย
อืม ครบ
มะนาวอีกครึ่งหน่วย มะขามอีกหน่วยหนึ่งมะขามเปียกนะพี่น้อง อืม แซ่บๆเพื่อแม่ๆ เอฟ ซี ก่อน อืม บ่แม่นบ่พี่น้อง มะกอกนี่อยากหล่นเบิดได้ครับ นั่นน่ะ ยามนี้เพิ่นหล่นได้มะกอก อืม ใส่ฮอตเปลือกกันพร้อม <laughs> สดเบิดสด พอดำกินเบิดปลาได้นี่
อืม ไถนา
หืม
เขาไถนา
รถเพิ่นมาตัดอ้อย
โอ้ ก็เบิดแต่เรื่องดำ
เบิดบ่ น้ำมันแสบเนาะ
อืม
อืม ทำนวลครับจำเอาแสบ
อืมเด้อ เขาสิมา
อืม ครบรถ
บ่ฮู้ว่าจิ เขาสิตำรถมาบ่
บ่ตาม
อ๋อ
บ่ได้จอดตันทางเพิ่นเนาะ ฮอดบ่เบิ่คือบ่เห็น
โอ
มาฮอดแล้ว
้
รถตัดอ้อยครับรถไถ
บ่แม่นรถเกี่ยวได้
อืมมันรถเกี่ยว แล้วมันเข้าแนว
อืมรถไถน้อย อืม
กินข้าว <laughs> อืม ข้าวแรง รถไถน้อยแล้วก็รถไถใหญ่ได้บัด
โอ้ มันเนี่ย เขาใส่เกียว
หืม
เขาใส่เกียว
หืม ยานหิวข้าวแห้งครับสัตว์เอาสัตว์เอานี่คือมะขามเปียกครับ อันนี้คือบักพริก
มักเล่น
มักเล่นสดได้
ยำยำ เจ็บคอ
แต่คำหมักพริกบอสดครับ มันเผ็ด อืมแซ่บ หนังไก่
กำลังสีคอน้ำละ กำลังสีคอน้ำละ
ทำอยู่ไส
เอามาอยู่
จำนี่แซ่บเลยพี่น้องมันเข้ามันเข้ากับมันเข้าครับ
แต่ก่อนเบิดดำเคยแข่งกันมา นำบ่ได้เอามา
อืมเพิ่ง จำเบิ้งจำน้ำนัวมัน ระเบ้อบ่สดวันนี้ระเบ้อยุบอย่างเดียว ระเบ้อยันเพชรบ่
อืม
คันไงมัน อืม
เสียงฟังสัตว์แห้ง
เห็นบ่ น้องเห็นบ่
ได้
อืม
นี่ อุ้ยอยากได้
เมื่อตัดอ้อยครับ
อืม
มันคำแล้วเพิ่นเลิกงาน เพราะว่าเขามากินข้าวเนาะ
แม่น
อืม หลักของเด้อ อืม
อืม
ครับบ่
อ๋อ
เออเพิ่นกินข้าวเนี่ย
เจ็ดไทยของเราเด้อ
กินข้าว
อืม
อืม อ่าเบอร์เห็นบ่
เห็นคนลุกเลย
อืม
ขั้นกลาง มีขั้นกลางนำขั้นกลางมันมันกะมันจะน้อยกว่าขั้นนี้ แล้วก็ แล้วก็
นี่แหละ
แถมแถมเอาไปชนกันได้อะ
พี่น้องคันเด็กหน่อยเห็นรถ อืมเขา
อืม
มักสดสด
ข้ายังกับ
อืม
อืม มันอะ
เบิดแล้ว
ดำ หืม
เบิดรถแล้ว
อ๋อ
อืม
ยังมาไป แรกหมามันแห้งแห้ง
รถมา เมื่อบ่ได้ รถคันใหญ่ เอาเบอร์เอามันอิ่มเฮา พอดำอยู่เด้
อืม มันเหลือยังไก่ก็เหมือนก็กิน
อืม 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 น้ำนวลสุดยอด
หมดละ มาอู้ควันลายอ่ะ อืม
อืม
ก็อะไรอยู่อีหมา
นะ
อืม อิ่มคือกัน
แม่นเผ็ด ส้มเข้มอยู่นี่เบิดครับ <laughs> รวมๆกัน
แต่ว่ากินไปเรื่อยๆมันก็บ่เผ็ดอ่ะ
งามเนาะ อืม
เผ็ดหน่อยเดียว
มันใหม่มันละหอมครับทอดหนังไก่
อืม อืม
ไก่บิน
ไม่แล้วไม่แล้วอืม ไปเล่มน้ำตาล
น้ำนวลจากบาทเลยนะเบ้อ อืม
ต้มมาม่าเพราะว่า จะสดอร่อย
บาย
อ่ะอืม
แซ่บๆฝากตอนพี่น้องครับมื้อนี้ตำบักแตงสูตรฝีมือพ่อดำทั้งเผ็ดทั้งเข้มบ่ละเบ้อแซ่บอยู่บ่
ใช่
แค่พอดีแมันบ่ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อมื้อนี้มีหมูยอครับหมูยอทั้งมุกดาหารเฮารับประกันว่าแซ่บของแท้แน่นอน
แมน
พร้อมบริการจัดส่ง ท่านใดสนใจครับทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามา สำหรับมื้อนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากัน อืม อิ่ม <laughs> ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ